สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับKAEWJAii Channel อีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะคะ
คะ
สิ้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นปีที่แบบเอาเราก็โควิดอะไรก็หนักหนานะคะ ก็ได้เจอผู้คนน้อยลงนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้แก้วเนี่ยต้องมาทำ YouTube เนี่ยแหละค่ะ ก็จริงๆช่วง work from home ก็อาจจะพอมีเวลาทำบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไปทำงานปกติแล้วนะคะ ก็แล้ววันนี้นะคะ แก้วก็มี ของนะคะมาแกะซองนะคะ ซึ่ง มีคนส่งมาให้นะคะ พอดีว่าแก้วเล่น Buddy Budder นะคะ กับเพื่อนที่ทำงาน เนื่องจากตอนนี้ก็เป็นช่วงธันวาคมใกล้จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแกะซองไปด้วยกันนะคะ ว่า budder ของแก้วเนี่ยส่งอะไรมาให้ แล้ว budder ของแก้วเนี่ยเป็นใคร เป็นเพื่อนใกล้ตัวหรือคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นหัวหน้าที่ทำงานแก้ว ก็ไม่รู้ได้นะคะ แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัว เพราะว่าก็รู้ว่าเราเนี่ยทำกับข้าวอยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะซองไปพร้อมกันเลยค่ะ หาแดนแทแดนของแรก ที่เราแกะออกมาก็คือเป็นอะไรเอ่ย เห็ดหอมแห้งลายนะคะ เพื่อนจะให้เราทำเมนูอะไรนะ อันที่สอง วุ้นเส้น วุ้นเส้นมา มีสามอย่าง อันสุดท้าย เป็น เครื่องปรุงอบหม้อดินนะคะ ซึ่งคิดว่าเพื่อนน่าจะให้แก้วทำกุ้งอบวุ้นเส้นแน่ๆเลย แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านแก้วไม่มีกุ้งนะคะ ซึ่งปกติก็จะมีกุ้งกินบ่อยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีโน้ตจาก budder ที่รักส่งมาให้ด้วย นะคะ budder ที่รักนะคะ ก็เขียนมาว่าถูกแก้วใจนะคะ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้น ซื้อกุ้งเองนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะ from budder ขอบคุณมากนะจ๊ะ budder เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ แก้วก็อาจจะทำเป็นเมนูกุ้งอบเนี่ยแหละ กุ้งอบอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทำเมนูอบวุ้นเส้นเนี่ยแหละ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้กุ้งนะ เราจะใช้เป็นหมูแทนนะจ๊ะที่รัก ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็เดี๋ยว ไปทำหมูอบวุ้นเส้นเลยนะคะ ไปทำเลยเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแช่วุ้นเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ แช่ตัวเห็ดหอมด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นเห็ดหอมแห้ง
ก็เดี๋ยวเราจะเทซอสปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยบนวุ้นเส้น แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทาเนยลงบนหม้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวของกระเทียมนะคะ มาผัดกับเนยนะคะ เพื่อที่จะให้มีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อกระเทียมนะคะ เริ่มเป็นสีเหลืองเนี่ย เราก็นำตัวของหมูเนื้อหมูเนี่ยนะคะ มาใส่ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ ให้จนสุกนะคะ ใส่พริกไทยเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำซอสปรุงรสนะคะ
ผัดกับ
ที่เหลือนะคะ จากซองที่เราคลุกจากตัวของวุ้นเส้นเมื่อครู่นี้นะคะ
น้ำซอสเล็กน้อย
นำมาผัดกับเนื้อหมูให้รสชาติเนี่ยเข้าถึงเนื้อหมูด้วยนะคะ
แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอม โอเค เดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นนะ แอบเลย แอบอ่อนเค็มอ่ะ ขอเติมนิดนึง
ก็จะผสมซีอิ๊วนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ
อันนี้
จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงไปเพิ่มในตัวของหมูอบวุ้นเส้นนะคะ
มันยังไม่พอ
ให้เหมือนรสชาติมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็คือปรุงตามใจชอบนะคะ
ซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่านิดนึงนะคะ ผสมกัน มันอ่อนไปหน่อยนึง นี่ อึ๊บ อ่ะ ชิ้นใหญ่ไป เดี๋ยวเคี้ยวไม่สุภาพ ขอบคุณบัดเดอร์มากนะคะที่ ที่ทำให้เราได้ทำหมูอบวุ้นเส้นในวันนี้นะคะ เดี๋ยวชิมก่อน อือหือ อร่อย ต้องอร่อยดิ พอเราใช้ เครื่องปรุงรส จากบัดเดอร์ที่น่ารักของเรา ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปกินก่อน ไปแล้ว เงียบ